ครับก็มาต่อกันอีก อี พี สองนะครับ จาก อี พี หนึ่งครับ ช่วงท้ายๆคลิปก็ จะเห็นว่าเวลาที่ผมสตาร์ทนะครับ มันจะ เสียงมันจะเหมือนสตาร์ทรูดนะครับ เวลาผมผมปิดสวิตช์สตาร์ทแล้ว คือ อาการคือเฟือง ของไดสตาร์ทนะครับ พุ่งไปเกาะกับเฟือง flywheel ไม่เต็มที่ครับ มันก็เลยเป็นเหมือนท้ายคลิป ของ อี พี แรกนะครับ อาการลักษณะนั้นครับ ซึ่งปัญหาสาเหตุก็คือ ผมตัดสินใจ ถอดมอเตอร์สตาร์ทออกมาลองใหม่ครับ ผมก็ ลองข้างนอก แต่ว่า ไม่ได้ ช่วงนั้น รีบครับข้องใจก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ดูนะครับ โดยปกติแล้วคือผมมั่นใจว่า autometic ตัวใหม่เนาะมันโอเคอะ มันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรครับ ก็ ครัวเคอร์ก็ต่อตามเดิมหมดทุกอย่างครับ ก็ไม่ได้ลองข้างนอกเนาะก็ยกใส่เข้าไปข้างในเลย สายเสยอะไรก็เข้าที่เข้าทางหมดทุกอย่าง ก็ ใส่ไปแล้วก็เป็นดัง อี พี แรกครับ ช่วงท้ายคลิป ก็สตาร์ทรูดครับ มอเตอร์สตาร์ทเขาหมุนอยู่ แต่ว่าเฟืองเขาวิ่งออกไม่สุด มอเตอร์สตาร์ทผมไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเฟืองตัวนี้ครับมันมันมันวิ่งออกมาได้หน่อยเดียวครับ วิ่งออกมาขบไม่สุดสบขบแค่ปลายๆ ทำให้สตาร์ทได้ไม่เต็มที่ครับ รูด แคลกแคลก ก็สงสัยว่าเป็นที่อะไรก็ยกไดสตาร์ทออกมาใหม่ครับ แล้วก็มาลองข้างนอกครับ ปรากฏว่ามันปกติ ตัวชุด autometic ก็ปกติครับ ผลักเฟืองออกมาสุดอยู่ ผมไม่ได้ถ่ายไว้ดู เฟืองวิ่งออกมาสุดอยู่ครับ ชุด autometic ทำงานปกติ แต่ว่า ปัญหาใหม่ที่เจอก็คือ ผมสงสัยผมก็เลย ผมก็เลย ตัด ตัด สัญญาณจากสวิตช์สตาร์ทครับ ปกติเราจะบิดกุญแจสตาร์ทใช่ไหมครับ ผมสงสัยว่า ทำไม มันสั่งสตาร์ทก่อน ก่อน ที่เฟืองจะขบสุดครับ ปกติเครื่องเฟืองมันต้องวิ่งออกสุดก่อนนะ มันถึงจะถึงจะสตาร์ทได้ แต่อันนี้เฟืองมันยังขบไม่สุดเลยครับ มัน มันสตาร์ทแล้ว เหมือนเฟืองมัน มันไปไม่สุดอะไปได้หน่อยเดียว ผมก็เลย ตัดสินใจครับ ลอง ตรงดูเลยครับ สตาร์ทแบบ ไม่ผ่านสวิตช์กุญแจ เส้นนี้ครับมาจากสวิตช์กุญแจนะแต่นี้ผมทำทดลองครับ ตัดปัญหา เส้นนี้ ไปต่อเข้าตรงไหนครับ เส้นนี้ปลายมันมาเข้าตรงนี้ เข้าขั้วนี้ครับ ขั้วเสียบตัวนี้ครับ เข้าขั้วนี้ ซึ่งขั้วนี้มันก็มาจากสวิตช์กุญแจครับสตาร์ทตำแหน่งสตาร์ท ผมก็ ตรงเลยครับ ออกจากขั้ว ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้ครับ เวลาเราจะสตาร์ทก็จิ้มบวกเลยครับ จิ้มขั้วบวกเลยครับ มอเตอร์สตาร์ทก็จะหมุน ซึ่งทำแล้วมันหายครับ มันมันไม่แกลกครับ คือสตาร์ทปกติเลย แล้วก็ ผมก็เลย เอามิเตอร์ครับมาวัด ผมใช้มิเตอร์วัดเนาะ ผมอยากรู้ว่าไฟมันมาเท่าไหร่ครับเส้นนี้ครับเส้นจากสวิตช์กุญแจเนี่ยครับตำแหน่งบิดสตาร์ทเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากใช้มิเตอร์เช็คแล้วปรากฏว่ามันมา สิบเอ็ดจุดห้า จุดสี่ หรือจุดห้าเนี่ยครับ สิบเอ็ดจุดสี่ หรือจุดห้าโวลต์เอง ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันมาไม่เต็มสิบสองนะมันมันก็ไม่น่าที่จะมีผลอะไรมากนะครับ มันหายไปประมาณจุดศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก โวลต์วัดได้สิบเอ็ดกว่าๆ สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดห้า ซึ่งมันไม่เต็มสิบสองนะครับ ผมก็ว่ามันมันไม่น่านะ แต่ว่า มันก็เป็นไปแล้วครับเพราะว่าผมต่อตรงเส้นนี้เนาะ ต่อตรงเลย จิ้มขั้วบวกเลยครับปรากฏว่ามันสตาร์ทได้ปกติครับเฟืองไม่รูด แสดงว่าชุด autometic ตัวใหม่ของผมก็คือ เขาต้องการไฟที่แบบว่าห้าม drop ครับห้าม drop กว่าสิบสอง ก็คือห้ามต่ำกว่าสิบสองนั่นเองครับไฟต้องเต็ม สิบสองโวลต์ขึ้นไปครับถ้าอ่อนกว่าครับมีความเสี่ยงว่ามันจะสตาร์ทรูด ซึ่งมันเป็นไปแล้วเมื่อเช้า ถามว่า แบตผมก็เช็คแล้วครับสิบสอง สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดห้า แบตผมก็ไฟดีครับ แรงดันดีนะครับ สิบสองโวลต์ แต่ว่า อันนี้มาแค่ สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า แสดงว่าแรงดันมัน drop ครับ มัน drop ไปที่ตรงไหนครับ คือสายนี้มาจากสวิตช์กุญแจนะ เราก็ไล่ย้อนกลับไปครับ ไปหาสวิตช์กุญแจนี่ครับ สวิตช์กุญแจผมเคยเปลี่ยนอยู่ครั้งหนึ่ง เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้วล่ะ แล้วคาดว่าหน้า contact มันน่าจะสกปรก น่าจะเป็นแบบ ขี้ตะกันหรือว่าขี้เกลือแล้วครับ หน้าสัมผัสมันอะ ซึ่ง ไฟอะ มันผ่านสวิตช์กุญแจมาแล้วอะมันอาจจะเข้าสวิตช์กุญแจสิบสองใช่ไหมครับ แต่ว่ามันออกมาเนี่ยมันออกไม่ถึงมาไม่ถึงสิบสองครับ วิ่งมาที่ไดสตาร์ทเนี่ยเส้นเนี้ยไม่ถึงสิบสอง พอไม่ถึงสิบสองเสร็จปุ๊บชุด automatic start ผมมันก็ทำงานไม่เต็มที่ครับ เพราะว่าเขาต้องการไฟสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์เต็ม มันก็เลยเป็นปัญหา อันนี้ก็ automatic start ผมก็ เปลี่ยนจบไปละ รถสตาร์ทได้ปกติ อันนี้ผมก็ออกไป warm มาแล้ว ทีนี้ปัญหาใหม่มาอีกแล้วครับ ผมก็ต้อง มาเปลี่ยนสวิตช์กุญแจอีกแล้ว ซึ่ง ผมคิดว่าผมคงต้องใส่รีเลย์แล้วครับ รีเลย์สตาร์ท เพราะว่าระบบไฟคันนี้มันเดินง่ายเกินครับ เดินตรงเลยครับ ไม่มีผ่าน รีเลย์ อะไรเลยครับ ระบบสตาร์ท คือออกจากสวิตช์กุญแจครับ แบต ไฟแบตเข้าสวิตช์กุญแจครับ ไฟออกจากสวิตช์กุญแจก็มาเส้นนี้เลยครับ ไม่มีผ่านรีเลย์ ไม่มีผ่านอะไรเลย เดี๋ยวก็คงจะต้องเดินระบบใหม่ครับ เดี๋ยวผมคงต้องไปซื้อสวิตช์กุญแจมาใหม่ แล้วก็ใส่รีเลย์เข้าไปในวงจรสตาร์ท งานใหม่มาอีกแล้วครับ อันนี้ก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนครับ เผื่อใช้รถ ปกติผมจะรถออกวิ่งทุก สิบวันหรือสิบห้าวันอยู่แล้ว สิบวันประมาณนี้ครับ ผมก็จะออกรอบครึ่งชั่วโมง เพราะว่าผมต้องกระตุ้นแบตผมด้วยครับ แบตผมไม่ได้ถอดออกแล้วไปชาร์จที่ตู้ชาร์จข้างนอก ก็ วันนี้ก็ เป็น ประสบการณ์ไปครับ ก็คืออุปกรณ์ใช้ไฟอะไรก็แล้วแต่ครับ อย่างเช่นไฟหน้าครับ ถ้ามันรีรี รีข้างสว่างข้าง ก็แสดงว่า ต้องไปดูแล้วครับ ข้างสว่างเขาปกติ ไอ้ข้างรีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ต้องมาดูละ สายไม่แน่น สายไม่หลวม หรือว่าไฟมาไม่เต็มสิบสอง มันก็หลี อันนี้ก็คือ หลักการนี้ใช้ได้หมด โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบปัญหาแล้วครับ จบปัญหา autometic ไปแล้วครับ ได้ปัญหาใหม่มาครับ เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนสวิตช์กุญแจแล้วก็ เพิ่มรีเลย์สตาร์ทไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ